กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องปีศาจและนางฟ้าน่ะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้หรอกเฟ้ย ในตอนที่ ยี่สิบเก้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วย เฮ้ย ตายซะ แอะโอ้ ว้าวสุดยอดไปเลยครับลูกพี่ เก่งนักเหรอวะไอ้สัส อาจารย์ยิบมันต่อยแขนส่วนไบเซปของมันเลยครับ น่ารำคาญจริงๆเลย เวนเอ๋ยวันนี้ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งสองคนให้ได้เลย ส่วนนายก็หนวกหูพอๆกันนั่นแหละหุบปากซะ โอ้โห กล่องดวงใจของพ่อ แค่ได้ยินเสียงของพวกนายมันก็ทำให้ฉันหงุดหงิดจะแย่แล้วกินนี่ซะ ไปตายให้หมดซะอีพวกชั่ว เอ๊ะ เก็บฟันให้กูด้วยกูจะเอามาต่อคืนทีหลัง มันจบแล้วล่ะ อ้าวท่านผู้สังเกตการมาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ก็มา last shot นะสิ ฉันขอให้เธอมาช่วยเองแหละเธอเป็นคนหาเมลของหมอนั่นมาให้แล้วก็ส่งข้อความไปน่ะ ได้ถ่ายฉากนั้นเอาไว้หรือเปล่าถ้าสวยอยู่นะ สมบูรณ์แบบ หมอหมอพาผมไปหาหมอทีครับ ต้องตัดสินใจแล้วสิว่าจะลงโทษอะไรเจ้าพวกนี้ต่อดี เอ่มที่บอกว่าด้านนอกมีคนเยอะน่ะนั่นน่ะเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะนะ แน่นอนว่าตอแหลล้วนๆเลยนะสิ ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า หาแต่ live stream นั่นมัน นั่นก็เรื่องโกหกด้วยเหมือนกัน โอ้โหนี่เขาเดิมพันกับการโกหกทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ อะแต่ว่าเรื่องคลิปนั่นน่ะไม่ได้โกหกนะ น่าจะอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละ คลิปนั่นจะต้องเป็นประโยชน์ในภายหลังแน่เก็บไว้ให้ดีล่ะนั่นน่ะเป็นเครื่องกุมชะตาชีวิตของพวกมันเลยนะฉันเชื่อว่าพวกมันต้องยอมแลกทุกอย่างเพื่อเก็บรักษาความลับนี้เอาไว้แน่ เท่านี้พวกเราก็สบายแล้วค่าใช้จ่ายรายวันแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ทั้งหมดที่เราอยากได้เราจะไถเงินจากพวกมันมานะสิผ่านการแบล็กเมย์ อ้าวในที่สุดฉันก็หลุดพ้นจากความยากจนได้แล้วจากนี้ไปจะได้กินแต่ไข่ปลาคาเวียร์ทุกวันค้นพบสู่สำเร็จในการหาตังค์แล้วสิ ตอนนี้การใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยน่าตื่นเต้นจริงๆแค่คิดก็รู้สึกสนุกแล้วฮะฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลย ขอยึดเอาไว้นะ เดี๋ยวก่อนทำไมล่ะนี่มันผิดกฎหมายนะยะจะอย่ามาล้อเล่นนะเธอคิดจะเอาไปใช้เองใช่ไหมล่ะเอาคืนมาเลยนะเดี๋ยวนี้เลย อะไรนะนี่นายจะมาสั่งสอนฉันอย่างนั้นเหรอว่าต้องทำงานยังไง ไม่อยากได้ใบอนุญาตใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์แล้วใช่ไหม เออโอ้ผมผิดไปแล้วครับขอโทษด้วยครับ ฉันติดต่อตำรวจกับทางโรงเรียนให้แล้วพวกเขาจะมาถึงในอีกไม่ช้านี้ จนกว่าจะถึงตอนนั้นฉันจะอบรมสั่งสอนไอ้พวกนี้สักหน่อยถ้ามีคนมาแล้วเราก็โทรเรียกด้วยนะ หน่อยยายสีตาวิปริตเอ้ยใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงกันอย่างนั้นเหรอ คือ ครั้งนี้น่ะขอบคุณนะ นี่อย่ามาเข้าใจผิดนะยิงโง่รู้ไว้ด้วยว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อเธอเลยสักนิด สมองของเธอน่ะมันเหมือนหน่วยประมวลผลที่เจ๊งไปแล้วเป็นสิบรอบนะสิพอป้อนข้อมูลเข้าไปได้ไม่ถึงสิบคำก็ควันขึ้นขโมงแล้ว เธอน่ะทำตัวเหมือนตัวละครน่าหงุดหงิดในอนิเมะเกรดบีที่คนดูสาปแช่งเป็นประจำเลยนะ ฉันแล้วไม่อยากจะคิดเลยว่าไอ้แหวนบ้านี่มันจะสั่งให้ฉันทำอะไรอีกถ้าครั้งหน้าเธอไปก่อเรื่องขึ้นมาอีกแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสั่งให้ฉันทำอะไรบ้างฉันน่ะไม่อยากมาช่วยเก็บกวาดงานของเธออีกแล้วนะว่าแต่เธอน่ะทำประโยชน์อะไรให้ฉันบ้างเนี่ยวันๆหาแต่เรื่องปัญหาเล็กน้อยยังแก้ไม่ได้เลยคนอื่นๆก็เลยปั่นหัวเธอเล่นเหมือนคนโง่ยังไงล่ะ ไม่ใช่แค่คิดสั้นอย่างเดียวแต่ยังเชื่องช้าอีกด้วยแถมยังทำตัวหยิ่งจองหองอวดเก่งเรื่องพื้นฐานในการใช้ชีวิตเธอยังไม่รู้เลยกินเยอะกว่าทุกคนที่ฉันเคยรู้จักเรื่องงานบ้านงานเรือนก็ห่วยแตกไม่ได้เรื่องสักอย่างซึ่งมันแปลกมากดูจากที่เธอมีไม้กระดานติดอยู่ที่อกตลอดเวลา เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับนมของฉันล่ะ เห็นไหมเล่าพูดไม่ทันขาดคำเธอก็อารมณ์ขึ้นอีกแล้วเนี่ยที่พูดไปเนี่ยมีอันไหนที่ไม่จริงบ้างล่ะเถียงมาสิหัดย้อนดูตัวเองบ้างนะ ก็ก็รู้นะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นั่นของฉันจริงๆนี่นะก็ได้ก็ได้ฉันจะยอมรับว่าไม่เกี่ยวฉันแค่อยากด่าเธอว่าอีนมแบนเท่านั้นแหละ นะนาย เฮ้ยดูนี่สิเห็นไหมว่าเป็นฝีมือของใครทำฉันบาดเจ็บนะ อ้าว ขอโทษนะ ซึมเฉย ชิขอโทษตอนนี้จะไปมีประโยชน์อะไรเล่าเรื่องมันเกิดไปแล้วไม่ใช่ว่าฉันจะเรียกตำรวจมาจับเธอสักหน่อย ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นนายอยากให้ฉันทำอะไรเป็นการขอโทษล่ะฉันจะยอมให้นายเอาคืนตามที่นายต้องการเลยนะ หืมเมื่อกี้พูดออกมาเองนะ ฉันอยากจะบอกว่ารอมานานแล้วแหละคำนี้น่ะเอ๊ะ โอ้พระเจ้าช่วยฉันไม่ได้บังคับให้เธอพูดออกมาเลยนะจะกลับคำไม่ได้แล้วนะเฟ้ย เอ๊ะเอ๊ะ ตอนนี้ฉันจะเอาคืนให้สาสมเลยถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากแล้วก็ตาม เอาละเตรียมตัวซะ หืม โอ้ย ยายบื้อเอ้ยฉันแค่ล้อเล่นน่ะก็แค่อยากเห็นสีหน้าบ้องบ้องของเธอตอนกำลังกลัวเฉยๆเท่านั้นแหละ ครั้งหน้าน่ะถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกทำตัวเป็นเด็กดีแล้วมาเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังนะเข้าใจไหม จะว่ายังไงดีล่ะฉันเองก็มีส่วนผิด นี่เป็นครั้งแรกที่เธอใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ หลังจากลองคิดดูแล้วถ้าปล่อยให้ยายโง่อย่างเธอเดินเพ่นพ่านไปมาคนเดียวมีแต่จะทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้น เพราะงั้นถ้าช่วยแก้ปัญหาด้วยกันจะดีกว่า ก็ตามที่พูดไปนั่นแหละอย่าหาเรื่องใส่ตัวอีกเข้าใจไหม ฉันไม่อยากมาตามเช็ดให้เธอแล้วนะมันเหนื่อยได้ยินฉันแล้วใช่ไหม อืม ยังไงก็เถอะรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วยังล่ะตอนนี้น่ะ เอ๊ะ ได้เห็นเจ้าพวกนั้นโดนฉันอำยังไงล่ะตลกดีใช่ไหมเล่า อืม <laughs> อืม โทษนะครับใช่พวกคุณหรือเปล่าที่เรียกตำรวจ โอ้ใช่แล้วพวกผมมัดเอาไว้ให้แล้วอยู่ข้างในนั่นแน่ช่วยด้ว
เอามีดมาแทงกูที
ยช่วยกูด้วย
เอามีดมาแทงกูที
ผมมาเศษสวะขยะเปียกขยะสังคมไม่สมควรมีชีวิตอยู่อยู่
พาพาพาผมผมเป็นอาชญากรครับด้วยโปรดจับผมเข้าคุกทีคร
ใช่แล้วครับผมมันชั่วัผมมันเลวเอาผมเข้าตารางเดี๋ยวนี้เลยครับขอโทษครับจะไม่ทำอีกแล้วครับขอโทษนะขอโทษนะครับช่วยจับผมเร็วเข้าจับผมไปเร็ว
บ
นี่เธอทำอะไรกับพวกมันเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแน่แค่เลคเชอร์ให้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ปีศาจชัดๆนางฟ้าต่างหากอย่า ฮะเจอแล้วนั่นไง ชานชานไม่เป็นอะไรใช่ไหมขอโทษที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับเรื่องร้ายๆเพียงคนเดียวนะ <laughs> โอเวอร์เกินไปแล้วน่าดีแล้วที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีนะ ขอบคุณนะ คนมันโผล่มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย อ๋อก็เพราะว่าฉันน่ะเพิ่งอัปโหลดวิดีโอลงไปนะสิไม่นึกว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้เลยนะเร็วมากเลยดูสิ เชียอะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันเบลอหน้านายให้แล้วสภาพนายตอนนี้น่ะเหมือนพระเอก เอ วี เลยนะ <laughs> ขอบใจนะโคตรจะโล่งใจเหี้ยเลย อีกอย่างไม่ใช่ว่านายมีกฎอยู่ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งของมนุษย์อย่างนั้นเหรอเห็นบอกจะคอยจับตาดูแล้วก็สังเกตการอย่างเดียวนี่จะไม่เห็นได้เลยว่านายก็เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีกับเขาด้วยฉันทำแบบนี้เพราะหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตคำพูดพวกนี้คือข้ออ้างของนายใช่ไหมล่ะ อย่างนั้นเหรอ เธอน่ะคิดมากเกินไปแล้วมันเป็นการตัดสินใจแบบปุบปับนะ ว้าวเท่เวอร์เลยดูจีไม่มีบาดแผลเลยอะ รอยฟกช้ำก็ไม่มีด้วย ก็แค่แบบว่า เวลามีใครมาทำให้ยายปัญญาอ่อนนั่นทำสีหน้าแบบนั้นแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกของขึ้นนะสิ โอ้เข้าใจแล้วผมเป็นเพียงคนเดียวที่ทำแบบนั้นกับเธอได้ อะไรทำนองนี้ใช่ไหมล่ะอยากมีเรื่องแล้วฟะ ยังไงครั้งนี้ก็ขอบคุณนายมากนะ บอกตามตรงถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ยังไม่จบอีกแล้วก็ฉันเกือบจะอดกลั้นตัวเองไม่อยู่จนทำลายโลกใบนี้ทิ้งไปซะแล้วล่ะ เออเออล้อเล่นใช่ไหมนั่น อยากพูดประโยคนี้มาตลอดเลยนะ เอาละเรื่องทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณนายจริงๆแหละนะเพื่อเป็นการขอโทษสำหรับปัญหาที่ฉันสร้างขึ้นเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงข้าวเย็นนายเอง อีกอย่างรายได้จากคลิปเมื่อกี้ดูเหมือนจะอู้ฟู่เหมือนกันนะเนี่ย ล้อกันเล่นเรื่องไงฉันเป็นคนถ่ายคลิปนั่นนะเฟ้ยนางชั่วไม่มียางอายบ้างหรือไง